ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Review แหล่งข้อมูลที่คุณไว้วางใจได้สำหรับอัปเดตล่าสุด รีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นเรานำเสนอการรีวิวแบบตรงไปตรงมา ละเอียดเข้าใจง่ายเพื่อให้คุณได้ข้อมูลครบถ้วนสำหรับการตัดสินใจไม่ว่าคุณจะกำลังมองหารถใหม่ อัปเกรด หรือแค่หลงใหลในเรื่องยานยนต์วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ 2025 Bajaj Auto Rickshaw รถ 3 ล้อเชิงพาณิชย์ที่เป็นคู่หูคนขับและผู้โดยสารนับล้านทั่วเอเชียและทั่วโลก รุ่นปี 2025 นี้ยังคงรักษาความทนทานประหยัดและราคาที่จับต้องได้แต่ก็มีการอัปเกรดหลายจุดที่ทำให้โดดเด่นยิ่งขึ้น Bajaj Auto Rickshaw 2025 ถูกออกแบบมาโดยคำนึงถึงความเหมาะสมในการใช้งานจริง ตอบโจทย์การเดินทางในเมืองและชานเมือง ขนาดกระทัดรัดทำให้คล่องตัวในถนนแคบหรือการจราจรหนาแน่น แต่ยังคงมีพื้นที่โดยสารและบรรทุกเพียงพอเพื่อความสะดวกสบายและทำกำไรให้คนขับ ตัวรถยังคงเอกลักษณ์ 3 ล้อที่คุ้นตา แต่ได้รับการปรับปรุงดีไซน์ตัวถังให้ลู่ลมมากขึ้นและดูทันสมัยขึ้น วัสดุที่ใช้มีความทนทานรองรับการใช้งานทุกวันได้ดี และดูแลรักษาง่ายเหมาะกับการใช้งานระยะยาว ด้านขุมพลัง 2025 Bajaj Auto Rickshaw มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงให้ทำงานราบรื่นและประหยัดยิ่งขึ้น ในแต่ละตลาดจะมีให้เลือกทั้งรุ่นน้ำมันเบนซินและ CNG และในบางพื้นที่อาจมีรุ่น LPG ให้เลือกด้วยบาจาจปรับปรุงอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงให้ดียิ่งขึ้นเพื่อลดต้นทุนการใช้งาน เครื่องยนต์ให้กำลังสม่ำเสมอขับง่าย แม้ในสภาพจราจรติดขัดเกียร์เปลี่ยนลื่นคลัตช์นุ่มลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่โดยเฉพาะการทำงานเป็นเวลานาน รุ่น CNG โดดเด่นในเรื่องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและประหยัด เหมาะกับเมืองที่มีกฎควบคุมมลพิษเข้มงวด ด้านความสะดวกสบายรุ่นใหม่นี้มีการปรับปรุงเบาะนั่งให้รองรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ได้ 3 คนอย่างสบายพร้อมเบาะนุ่มนั่งสบายกว่าเดิม เบาะคนขับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยให้ท่านั่งดีและลดการเมื่อยล้าเมื่อขับนาน แผงคอนโซลถูกออกแบบใหม่ให้มองเห็นชัด ใช้งานง่ายปุ่มสวิตช์ต่างๆ จัดวางเหมาะมือพร้อมมาตรวัดที่อ่านง่ายบางรุ่นมีช่องเก็บของเพิ่มสำหรับของใช้ส่วนตัวหรือสัมภาระชิ้นเล็ก เรื่องความปลอดภัยบาจาจให้ความสำคัญเช่นกันโครงสร้างแข็งแรงเสริมความปลอดภัยในกรณีเกิดการกระแทกเล็กน้อย ระบบเบรกทำงานมั่นใจแม้บรรทุกเต็ม กระจกมองข้างให้มุมมองชัดเจนไฟหน้าให้ความสว่างเพียงพอสำหรับขับกลางคืน ในบางพื้นที่อาจมีตัวเลือกเสริม เช่นเข็มขัดนิรภัยหรือกระจกบังลมที่ป้องกันได้ดียิ่งขึ้น จุดเด่นอีกอย่างของ Bajaj Auto Rickshaw 2025 คือความคุ้มค่าไม่เพียงแต่ราคารถที่แข่งขันได้ แต่ต้นทุนการใช้งานและการซ่อมบำรุงก็ต่ำมากเมื่อเทียบกับพาหนะสาธารณะประเภทอื่น อะไหล่หาง่ายราคาไม่แพงและด้วยโครงสร้างเครื่องกลที่ไม่ซับซ้อน การซ่อมบำรุงจึงรวดเร็วและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ให้บริการขนส่ง และผู้ที่ต้องการสร้างรายได้จากการขับรถรับส่ง ในด้านสิ่งแวดล้อมบาจาจได้พัฒนาลดการปล่อยไอเสียด้วยการปรับจูนเครื่องยนต์ ระบบจัดการเชื้อเพลิงที่ดียิ่งขึ้น และมีรุ่นเชื้อเพลิงสะอาดให้เลือก รุ่น CNG และ LPG ปล่อยมลพิษน้อยกว่ารุ่นเบนซินมาก ช่วยลดปัญหามลพิษทางอากาศในเมืองใหญ่ สมรรถนะบนท้องถนน Bajaj Auto Rickshaw 2025 ให้ความมั่นคงและขับขี่ง่ายระบบกันสะเทือนปรับปรุงให้รองรับถนนขรุขระและลูกระนาดได้ดี ผู้โดยสารนั่งสบายตัวรถน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทำให้เลี้ยวง่ายในพื้นที่จำกัด ไม่ว่าจะเป็นตลาดแออัดหรือซอยแคบก็ผ่านได้อย่างคล่องตัว โดยรวมแล้ว Bajaj Auto Rickshaw 2025 ยังคงความน่าเชื่อถือและเป็นหนึ่งในสามล้อเชิงพาณิชย์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลก ด้วยความประหยัดทนทานราคาเข้าถึงง่ายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทำให้ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารบาจาจสามารถปรับปรุงให้ทันสมัยโดยไม่ทิ้งเอกลักษณ์และความสำเร็จที่มีมายาวนาน หากคุณกำลังมองหาการเริ่มธุรกิจขนส่ง หรือหายานพาหนะที่คุ้มค่าและเชื่อถือได้สำหรับการให้บริการโดยสารระยะสั้น Bajaj Auto Rickshaw 2025 เป็นตัวเลือกที่ไม่ผิดหวังด้วยความคุ้มค่าดูแลรักษาง่ายและความสะดวกสบายที่พัฒนาแล้วพร้อมตอบโจทย์การขนส่งยุคใหม่ ขอบคุณที่รับชม New Car Review เราหวังว่าการรีวิวครั้งนี้จะมีประโยชน์และให้ข้อมูลครบถ้วน ช่องของเรามุ่งมั่นนำเสนอรีวิวล่าสุด สเปคละเอียดและความคิดเห็นจริงเกี่ยวกับรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ และยานพาหนะเชิงพาณิชย์จากทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์แชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ การสนับสนุนจากคุณช่วยให้เรามีกำลังใจในการนำเสนอข้อมูลยานยนต์ที่ดีที่สุด ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ